นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียนและสวัสดีคุณครูและนักเรียนที่อยู่ปลายทางนะคะ วันนี้พบกับครูในวิชาทัศนศิลป์เราพบกันทุกวัน พฤหัสนะวันนี้เป็นนักเรียนชั้น
ประถมศึกษาปีที่หนึ่ง
ปีที่1/2นะคะวันนี้ตั้งใจเรียนดีมากตั้งแต่เช้าชั่วโมงแรกเลยครูคุมอยู่ปลายทางนักเรียนเรียนเรื่อง อะไร
ธรรมชาติ
การเปลี่ยนแปลงของ ธรรมชาติมีอะไรบ้างธรรมชาติ
ต้นไม้
ต้นไม้อ้าว
ภูเขา
ภูเขา
น้ำตก ทะเล
น้ำตกทะเลทางนู้นล่ะทางผู้ชายไม่ได้ยินเสียงเลยอยากได้ยินเสียงผู้ชายดอกไม้ก็ใช่ ต้นไม้ มีคนอื่นไหม ทะเล มีอะไรอีก
น้ำตก
น้ำตกด้วยผู้ชายมีน้ำตกเพิ่มมาอีกหนึ่งฮะ สัตว์น้ำสัตว์น้ำก็เป็นทางฮะ ก้อนเมฆโอ้ใช่เนอะอยู่บนฟ้าไม่มีใครไปปั้นเลยลอยไปก็ลอยมาใช่ไหม ฮะ ใช่นกด้วย ฮะ
อาทิตย์
พระอาทิตย์โอ้ใช่เนอะตื่นเช้าก็ทำงานเลยไม่มีใครไปบังคับเลยเป็นไปเองโดย
อัตโนมัติ
อัตโนมัติโดยธรรมชาติเลยใช่ไหม เช้ามีใครไปบอกไหมว่าต้องทำงานแล้วนะพระอาทิตย์ตื่นเช้าแล้ว มีไหม
ไม่มี
ไม่มี ตื่นอัตโนมัติเลยพอตกเย็นก็ทำไม
ร
ตกเลยพระอาจารย์ก็ทำงานแทนเลยใช่ไหม ไปดูภาพธรรมชาติวันนี้เราจะวาดภาพธรรมชาติกันเมื่อเช้าก็ทำไมการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติคราวนี้ถึงที่นักเรียนจะต้อง วาดแล้วว่าธรรมชาติที่หนูรู้จักนั้นมีอะไรบ้างไปดูกันที่สไลด์ค่ะ มาดูนักเรียนอ่านพร้อมกันได้ไหมคะ ลองอ่านให้ครูฟังสิ
หมายถึงสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราที่เกิดขึ้นเอ ตามธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น
สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นก็ได้ รอบๆตัวเราไปดูซิว่าสิ่งที่หนู บอกครูเมื่อกี้นี้ มีไหมมีที่หนูบอกไหมได้แก่อะไรบ้างอ่านต่อ
ได้แก่ภูเขาน้ำตกท้องฟ้าทะเลต้นไม้ทุ่งหญ้าคนสัตว์สิ่งก่อสร้างต่างๆเป็นต้น
เอาเมื่อกี้ที่บอกมาถูกไหม
ถูก
ถูกไหมถูกผู้ชายถูกไหม ถูกเก่งมากเอาคะแนนไปคนละ500คะแนน เก็บสะสมไว้ก่อนตอนนี้ตอบเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติภาพธรรมชาติ ภาพธรรมชาติเนี้ย หรือ ถ้าครูบอกว่านักเรียนวันนี้ให้ได้วาดภาพธรรมชาตินักเรียนก็บอกได้แต่ถ้าครูเปลี่ยนคำพูดว่า ขอให้นักเรียนวาดภาพทิวทัศน์ นักเรียนเข้าใจว่ายังไง เมื่อภาพเดียวกันไหม ทิวทัศน์ ทิวทัศน์ก็เหมือนกันธรรมชาติรอบๆตัวเราเนี่ยบางครั้งครูก็พูดว่าวาดภาพทิวทัศน์ ทิวทัศน์ภูเขาน้ำตกต้นไม้นกคนสัตว์สิ่งของบ้านทะเลอย่างเงี้ย รอบๆตัวเราก็เรียกว่าภาพทิวทัศน์เหมือนกันนะคะ นักเรียนไม่ต้องงงนะถ้าไปเจอคำว่าภาพทิวทัศน์หรือภาพธรรมชาติเป็นภาพ ลักษณะเดียวกันนะคะ อันนี้มีธรรมชาติที่สวยงาม ท้องฟ้าสดใส มีก้อนเมฆมีทะเลมีภูเขาสวยๆมาฝากเพราะว่า ทำไมเดี๋ยวเราจะไปวาดภาพทะเลสวยงามกัน ดูภาพธรรมชาติ ที่ พร้อมยังที่หนึ่ง นี่ ทะเลสวยไหม สวยนะสวยงามแค่เห็นทะเลก็ทำไม น่าไปว่ายน้ำแล้วใช่ไหมธรรมชาติที่สดใสท้องฟ้าสีฟ้าสดใส อันนี้มีก้อนเมฆก้อนเมฆสีอะไร สีขาวลอยเป็นเหมือนปุยนุ่นเลยเต็มท้องฟ้าเลย มีภูเขามีถนนนี่อันนี้ก็เป็นทะเลเมื่อเช้า วิชาภาษาไทยก็ทำไม ไปเที่ยวอะไรกัน ไปเที่ยวทะเลเที่ยวเกาะเลยนี่นี่นี่อยู่ทะเลมีเกาะมี ก้อนเมฆมีท้องฟ้าสดใสท้องฟ้าสดใสใช้สี ฟ้า ถ้าก้อนเมฆกำลังฝนตกล่ะ ฝนกำลังจะตกสีเทาเทาดำดำใช่ไหม อ้าวนี่ก็เหมือนกันก้อนเมฆเปลี่ยนลักษณะแล้วจับกลุ่มเป็นก้อนๆเห็นทะเลสวยงามไหม คราวนี้นี่อีกหนึ่งตัวอย่าง เมฆเยอะเลย ฮะเหมือนอะไรนะคะ เหมือนขนมสายไหมเลยเด็กๆบอกเอามาดู อันนี้เพิ่มเรือมาจอดอยู่ที่ฝั่งทะเลแล้วค่ะนี่มีเกาะเกาะเกาะเมื่อเช้านี้ใช่ไหมเหมือนไหม นี่เห็นไหมเมื่อเช้าดูกันไป นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง มีหลายๆแบบหลายๆแบบให้ดู หน้าเหมือนอะไรเนี่ยก้อนเมฆอันนี้โอ้โหเด็ก โอ้หน้าเหมือนแกะเลยคิติยาบอกหน้าเหมือนแกะเลยก้อนเมฆอันนี้โอ้แสดงว่ามีความคิดสร้างสรรค์นะเนี่ย จินตนาการออกมาเหมือนแกะเลยคน อ้าวนี่เป็นทุ่งนาธรรมชาติทุ่งนาภูเขาท้องฟ้าก้อนเมฆนี่เห็นไหม ธรรมชาติสร้างมาสวยไหม สวยไหมมีทั้งสีเขียวสีฟ้าสีขาวสวยจังเลยนี่ก็ ทะเลเหมือนกัน อยากไปเที่ยวไหม จะพาไปเที่ยวทะเลดีไหม เอ๊ะผู้ชายสงสัยไม่อยากไปทะเล ชอบเล่นน้ำทะเลไหมคะ เด็กๆที่อยู่ปลายทางต่างจังหวัดอาจจะเคยมาเที่ยวทะเลหัวหินแล้วก็ได้นะทะเลก็จะมีน้ำทะเลสีฟ้าฟ้าสีเขียวๆน้ำใสๆท้องฟ้าแล้วก็ชายหาดอย่างนี้แหละค่ะนะธรรมชาติของทะเลนะอันนี้เห็นชายฝั่งเยอะหน่อยชายฝั่งก็สีขาวๆสีน้ำตาลเนี่ยมีภูเขานะมีน้ำทะเลแล้วแต่นี่เห็นไหม มีเกาะอันนี้เกาะเกาะเกาะ อยู่กลางแม่น้ำนี่ เรียกว่าเกาะเลยนี่เห็นไหมเมื่อเช้าเรียนเกาะไปดูเกาะหลายแห่ง คราวนี้ โอ้อันนี้ก็เป็นธรรมชาติอีกแบบหนึ่ง นี้ ก้อนเมฆก็เริ่มไม่จับกลุ่มเป็นก้อนๆแล้วนี่มีต้นมะพร้าวยื่นมา จากชายฝั่งนะเนี่ยเป็นเนี่ยเดี๋ยวจินตนาการของแต่ละคนวาดภาพธรรมชาติสามารถที่จะ นำไปวาดได้เก็บรายละเอียดภาพอันนี้ก็เหมือนกันนะ ท้องฟ้าสดใสสวยงาม ตามธรรมชาติเลยก้อนเมฆเยอะแยะสวยสีขาวเต็มท้องฟ้าเลยน้ำทะเลก็เป็นสีฟ้าเลยมีเกาะมีภูเขาให้ดูมากมาย เดี๋ยวจะ พร้อมที่จะวาดภาพธรรมชาติกันยัง พร้อมแล้วแต่ตอนนี้ครูจะพานักเรียนไปเที่ยวทะเลไปกันไหม ใครไปยกมือใครไปลุกขึ้นยืน ใครไปลุกขึ้นยืนเลยแล้วก็ทำไม ไปทะเลพร้อมๆกันทั้งต้นทางและ ปลายทาง
นั่นทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ใน ทะเล หาดทรายงามเห็นปู ดูสิดูหมู่ปลา กุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล นั่นแหละฝีพระหัตถ์ พระเจ้าทรงสร้างไว้ ให้เราชื่นใจ ยามเมื่อได้ชื่นชม นั่นทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดทรายงามเห็นปู ดูสิดูหมู่ปลา กุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล
ในท้องทะเล
นั่นแหละฝีพระหัตถ์ พระเจ้าทรงสร้างไว้ ให้เราชื่นใจ ยามเมื่อได้ชื่นชม
โอเค นักเรียนมานะไปเที่ยวทะเลแล้วต้องเตรียมอุปกรณ์ในการวาดภาพไปด้วย นี่คือ กระดาษสำหรับวาดนะเป็นกระดาษร้อยปอนด์ นี่เป็นดินสอสำหรับร่างภาพนะ มีความเข้มอ่อนที่สุดแล้ว HB จำได้เก่งมาก เก่งมากเลยเอายางลบมาไหม แต่ยางลบครูมีแท่งเล็ก ลบได้ลบเส้นที่ต้องไม่ต้อง